สวัสดีครับ สวัสดีครับผมร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตอดไก่ตัวเมียนะครับ ตอดไก่เสียงตัวเมียนะครับ วัสดุที่การทำที่ไก่ตัวเมียเนี่ยจะเป็นทองเหลืองนะครับ จะเป็นทองเหลือง แบบบางนะครับ ถ้าหนามันจะไม่เกิดเสียงนะครับ แบบบางนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็ทุกจุดจะมีรอยเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมไม่ให้มีรู ออกมานะครับ ไม่ให้มี ลมออกมานะครับ เชื่อมทุกจุดนะครับ แล้วก็ตอดไก่เนี่ยจะมีสองชนิด2แบบนะครับ1รูกับ2รูนะครับ2รูจะเป็นประมาณนี้นะครับ2รู นะครับ ส่วนเสียงก็คล้ายๆกันนะครับ เสียงก็คล้ายๆกัน ตอดไก่ตัวเมียอันละ100นะครับ เดี๋ยวผมลองเป่าแบบรูเดียวให้ฟังนะครับ อันนี้คือรูเดียวนะครับ นี่คือ2รู เสียงก็เหมือนกันเลยนะครับ ไม่แตกต่างเท่าไหร่เลยนะครับ รูเดียวกับ2รู เพราะมัน แตกต่างแค่รูกับ2รูแค่นั้นเองนะครับ เสียงเหมือนกัน ตอดเก้งก็มีนะครับ ตอดเก้ง นี่คือตอดเก้งนะครับ ใครสนใจตอดไก่ตัวเมียโทร 0937730398 นะครับ ว่าจะเข้าไลน์ก็ได้นะครับ เบอร์โทรผมเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ